สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่นะคะ วันนี้แม่ครัวมาจากกกอกนะคะ ยายแตงโมนะคะ มาจากกกอกนะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้า เพื่อนเรานะคะ ค่ะ ก็มาเจอกันนะคะ เราก็มาทำกับข้าวร่วมกันนะคะ ย่าหนิงก็จะทอดเนื้อหมูนะคะ ทอดเนื้อหมูนะคะ ยายแตงโมก็จะทำอะไรป่นปลาหรือยายแตงโม
จ้าเป็นปลา
อ๋อ
เป็นปลา
นะคะ ยายแตงโมจะทำป่นปลา ปลาแห้งใช่ไหม
ใช่ปลาแห้งทอดแล้วค่อยมาป่น
แล้วค่อยป่นปลาทูให้ลุงเนาะ
จ้า
นะคะ ทอดปลาก่อนนะคะ ป่น มีอาหารวันนี้นะคะ ก็มี ทอดปลานะคะ ทอดเนื้อนะคะ แล้วก็จะนึ่งนะคะ เราคิดว่าไม่มียานาง เราก็จะนึ่งเอายอดอ้อยนะคะ กินกับป่นปลาให้ลุงกินกับป่นปลาเนาะ
อืมแซ่บกว่าแซ่บกว่า
ใช่ใช่ ใช่แซ่บกว่าแซ่บกว่านะคะ
แซ่บกว่า
ใช่
เปลี่ยนเมนู
ใช่ เปลี่ยนเมนูนะคะ
ไอ้กานี่มันเขาต้มน้ำหอมเนี่ย
กาบอก
อืม
ไม่ใช่ใช่ต้มน้ำหอม
ได้กาต้มน้ำร้อนน้ำร้อนไม่ต้องต้มก็ได้นี่
เอาเลย เอาเลย
กดเอาได้เลย
อ๋อ กดมาเสิร์ฟคนป่าให้นะ
ได้
ค่ะจ้าจ้าจ้า
ฮะ
โอเคนะคะ
เพราะเราไม่มีเตาด้วยเตามันมีแค่หัวเดียว
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าตาบ้าน channel ตอนนี้เราจะมาอัดคลิปแม่แตงโม แล้วก็ย่าหนิงนะคะแล้วก็ป้าไทยบ้าน3คนอยู่ในครัวนะคะ
ตัวสีแดงนี่บอกเหรอ
อยากกดก่อน
ไหนตัวไหน
แล้วก็กดนี้ อย่าเพิ่งกดก่อนแล้วค่อยดันอ่ะ กดก่อนค่อยดันนะ เอาให้มันพอก่อนแล้วค่อยเอาออก
อ๋อทอดปลาทูใส่น้ำมันเยอะจัง ปลาทูนิดเดียว
ประตูสามเข่ง
ปลาทูสามเข่งนู่นบ่ เอาน้ำมันตัวเก่าหรือหมอทอดอ่ะ
ครั้งเดียวเอง ก็ได้ทีเดียว
โอ้ทำอะไรเนาะหอมแต่เช้าจัง
โอ้ยมานะคะมานะคะเยอะแยะเลยนะคะ มีทอดเนื้อมี ป่นปลานะคะ ยังบ่ได้ออมแต่ขี้เหล็กล่ะไม่รู้ขี้เหล็กไปไหนป้าไทยบ้าน เห็นขี้เหล็กอยู่ป้าไทยบ้าน
ฮะ
ขี้เหล็กนะเห็นอยู่บ่
มันเสียแล้วมั้ง
โอ้ยมันจะเสียทำไมไม่ได้ใส่ตู้บ่ ไม่ได้แช่ตู้บ่
บ่
โอ้ยเสียดายดิเนาะ
จะได้ขี้เหล็กค่อยเด้
เออไม่รู้ขี้เหล็กใครหรอ ไม่รู้ขี้เหล็กใครเอามา
นั่นละเสียดายจังวะ
เสียดายเด้
คุณเนี่ยกินซ้ำนี่จ้างเลย เค็มไปเนาะ เอามาใส่เนื้อหมูเจ้าเอาไปใส่หยัง อันนั้นแหละ กระมังน่ะมาใส่เนื้อหมู
หมูที่ทอดด้วยเหรอ
จ้า จานมันเล็ก ไม่ได้มีจานจ้ะ เจ้าจะใส่อะไร
หนูจะต้มปลา
เออ
หม้อต้มปลาของ เมเดย์เหรอ มันมีถาดอีกหนึ่งเยอะที่ใส่ผักไปบ้างอย่างนี้ ใส่ถาดนี่ก็ได้ไหมมันมีถาดเล็กอีกเยอะเลย
จ้าจ้าจ้า
มีที่จะเข้ากันไหม
โอ้โหถึงว่า
ใส่ถาดนั้นก็ได้ ใส่นี่
ได้กลิ่นหมูหมู
หมูอีกแล้ว
หมูอีกแล้วอ้าวย่าจะไปวันนี้เลยเหรอ
หมูทุกวัน
ย่าปรุงพลังมาชาร์จแบต
แบดเบิร์ด
เป็นยูทูบเบอร์นี่บอกตรงๆนะไม่มีใครจะไม่พรุงพรัง ลุงพลัง
มันก็รอฝนป้าทู
เดี๋ยวตรงไหนก่อน
มานอนกับป้าที่บ้านนานๆ จริงเหรอย่า จะมาอยู่นานๆเลยเหรอ
จะได้มาทำแม่ครัวแทนป้าไทยบ้านบอก
เอาแล้ว
มาแย่งป้าไทยบ้านเลย
บอกว่าแม่แม่ลงมานอนเต็นท์ลงมานอนเต็นท์ก็เลยนอนกับลูก
ถ้ายายแตงโมมาสบายเลยแหละเรา ไม่ก็
ยายแตงโมไม่ได้ทำ YouTube ก็เลย
ผาดุงผาดัง
ยายแตงโมไม่ได้ทำ YouTube เด้
ทำแต่กับข้าว
ยายแตงโมก็ทำอย่างเดียว
ทำแต่กับข้าว
ใช่
ประตูเนี่ยเกะให้
เดี๋ยวทอดเนื้อหมูเสร็จจะไปอาบน้ำ อาบน้ำค่อยมากินข้าว ก็ทอดหม้อนี้แหละหม้อนั้นที่ยายแตงโมทอดเดี๋ยวอีกหนึ่งหม้อเนอะ
จ้ะ
จะไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้จะทอดเดี๋ยวค่อยทอดตัวนี้ก่อนให้เจ้าป่นปลาทูเสร็จก่อน
โอ้โห มีชุดแขนยาว แล้ววันนี้เรามีลำไหมนะ วันนี้มีลำไหมคุณกล้วย มีลำเหรอ
จ้ะ
ของใคร
ของย่าสิ
ของย่า
อ๋อมีชื่อหนูเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันรอถามย่า
ในไลน์ แม่อาชีจะดูในไลน์เด้อ
ไม่ได้ดูเลย
ดูในไลน์
ลายไหน
ไลน์แม่ไลน์นั่นแหละไลน์แม่อาชีนั่นนะแต่ไลน์แต่เก่าอ่ะ
มีเหรอ
เพราะแม่อาชีบอกว่าแจ้งในไลน์ใครรำพรุ่งนี้หรือวันนี้แล้ว ดูในไลน์เพราะว่าพรุ่งนี้ก็งาน30 คนมันพรุ่งนี้
อืม หนู
แต่ว่าลำพรุ่งนี้30วันนี้มาดูในไลน์
ไม่ได้ ไม่ได้เอาเสื้อมาเลย
ดูในไลน์ว่ามัน
ทำไม ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมา ว่าใส่มาเนี่ยโอ้ยที่ลงที่ลืม
เอา
ดูนี่ดอกเมื่อไฟในได้จ้างนาทีแล้วได้ดอก
ลาย เก่าเหรอคะย่า
ฮะ
เมื่อไฟในได้จ้างนาทีแล้ว
ลายเก่า นี่มีแต่ย่าลายย่าอาชีเดี๋ยวนะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเนาะอ๋อ
ถึงแล้ว
เอาเลย จ้ะเดี๋ยว
เธอมาลงเอง
จบคลิปก่อนนะคะ นี่นะคะ เมนูนะคะทอดเนื้อนะคะทอดเนื้อหมูนะคะเดี๋ยวก็ทอด เสร็จแล้วหนึ่งนะคะยังไม่เสร็จนะคะนี่นะคะเมนูเดี๋ยวแตงโมก็จะตำ ตำ
ค่ะ
ป่นปลาไปเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็จะป่นปลาทูต่อใช่ไหม
ค่ะจะป่นปลาทูต่อแล้วก็นึ่ง
อ๋อ นึ่งยอดอ้อยนะคะ
ยอดอ้อย
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ